สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆวันนี้นำเสนอในหัวข้อ ฝันแม่นไม่พลาดคนมีกากบาทกลางฝ่ามือรับทรัพย์รับโชค ท่านผู้ฟังคะหลายคนเชื่อว่าความฝันคือลางบอกเหตุวันนี้เราจึงได้รวบรวมคำทำนายฝันที่เป็นลางบอกเหตุว่าตัวคุณกำลังจะมีโชคลาภวาสนาหรือมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองพร้อมกับเลขนำโชคเตรียมรับทรัพย์ในงวดนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเพราะเชื่อว่าคุณคือคนมีบุญ ความฝันที่ทำนายว่าคุณกำลังจะรวยมีโชคลาภ หนึ่ง ฝันเห็นพระพระพุทธรูปหรือพระเครื่องค่ะ ถือว่าเป็นความฝันที่เป็นสิริมงคลกับตัวเองเป็นอย่างมาก ทำนายได้ว่าจะได้รับโชคลาภตามมาในภายหลัง เลขนำโชคนั้นได้แก่เลขสองเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด สองเจ็ดแปด สองแปดแปดและสองเก้าแปดค่ะ สอง ฝันเห็นสัตว์น้ำเช่นกุ้งหอยปูหากฝันว่าจับได้มากก็จะได้รับโชคมากค่ะถือว่าเป็นฝันที่ดีเลขนำโชคได้แก่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดเก้า แปดเก้า และแปดแปดค่ะ สาม ฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา เป็นความฝันที่แม่นยำที่สุด ตามตำราในหลายๆชิ้นได้ทำนายตรงกันว่าผู้ที่ฝันเห็นปลาได้จับปลาจะมีโชคแต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนของปลาที่จับได้ค่ะ เลขนำโชคได้แก่เลขแปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด และแปดเก้าค่ะ สี่ ฝันเห็นทองคำเช่นสร้อยทองกำไลแหวนและอื่นๆที่ทำมาจากทองคำถือว่าเป็นความฝันที่เป็นมงคล ผู้ที่ฝันเห็นจะมีโชคลาภก้อนโตในเร็ววัน เลขนำโชคได้แก่ เลขหนึ่งสอง หนึ่งเก้า ห้าเก้า แปดเก้า และเก้าเก้าค่ะ ห้า ฝันเห็นนกหรือสัตว์ปีกอื่นๆหากในฝันได้เห็นได้จับหรือว่าบินเข้ามาหาทำนายว่าจะมีโชคลาภมาถึงบ้าน เลขนำโชคได้แก่ ศูนย์สอง หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหก และ ห้าสอง ค่ะ หก ฝันเห็นซากศพหรือคนตาย รวมถึงโลงศพ และการไปงานศพด้วย เป็นความฝันที่ประหลาด มีความน่ากลัว แต่เป็นฝันที่เชื่อกันมาแต่โบร่ำโบราณ ว่าความฝันนี้จะให้โชคก้อนโตค่ะ เลขนำโชคได้แก่เลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ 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 ห้า สี่ และ แปด แปด ค่ะ เจ็ด ฝันเห็นพญานาค มังกร งูใหญ่ เป็นความฝันที่แม่นยำ และเชื่อตามกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตามตำราทำนายระบุไว้ว่า ผู้ฝันจะได้โชคดี ได้ลาภก้อนโต เลขนำโชคได้แก่เลข สี่แปด ห้าแปด หกแปด หกเก้า และ แปดเก้า ค่ะ แปด ฝันเห็นกบ หรือฝันว่าได้จับกบ หรือได้ยินเสียงกบร้อง จำนวนมากน้อย แปลว่าจะโชคดี ตามจำนวนที่ฝันเห็น เลขนำโชคได้แก่เลข หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองเก้า ห้าห้า และ ห้าเก้า ค่ะ เก้า ฝันเห็นไก่ หรือฝันว่าได้จับไก่มาขังไว้ในเล้า มาทำเป็นอาหาร แปลว่าคนแปลกหน้าจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ จะได้โชคลาภก้อนโตมาถึงบ้าน เลขนำโชคได้แก่ เลข ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า และ แปดเก้า ค่ะ สิบ ฝันว่าได้เห็นอวัยวะลับของผู้ชายหรือผู้หญิง ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันที่มีความแม่นยำมาก ที่ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตทีเดียวค่ะ แต่ท่านว่าห้ามไปเล่าความฝันนี้ให้ใครฟัง เพราะจะทำให้โชคลาภที่ควรได้นั้นหายวับไปกับตา เลขนำโชคได้แก่ เลข หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ห้าสี่ หกสี่ หกเก้า และ หกหก ค่ะ สิบเอ็ด ฝันเห็นองค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกษัตริย์ หรือกษัตริย์ การที่เราฝันเห็นเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือฝันเห็นกษัตริย์ ราชินี บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากค่ะ ยิ่งหากไม่เคยฝันมาก่อนเลย เชื่อเถอะว่าฝันนั้นจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้ หรือจะนำเกียรติยศชื่อเสียง และเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต เลขนำโชคได้แก่ เลข แปดสอง แปดสาม แปดแปด แปดเก้า สิบสอง ฝันว่าได้จับขี้ หรือเปื้อนเปรอะของเน่าเสีย คนที่ฝันว่าได้จับขี้ ฝันว่ากอดอุจจาระ หรือฝันว่าจับขี้มีหนอนยั่วเยี้ยสกรปรกมาก เปื้อนเปรอะมือ ล้างเท่าไรก็ล้างไม่ออกด้วยแล้วนั้น บ่งบอกว่าเตรียมรับโชคลาภรางวัลใหญ่ได้เลย คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หลายคนฝันทำนองนี้มาแล้วค่ะ เลขนำโชคได้แก่เลขห้าหก หกเก้า และหกหกค่ะ สิบสาม ฝันเห็นคนแก่ญาติผู้ใหญ่บรรพบุรุษมาบอก คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หลายคนเล่าว่ามีปู่ย่าตายายมาบอกในฝัน ให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้ หรือท่านเหล่านั้นมายืนอยู่หน้าบ้าน อาจนั่งมากับรถคันใดคันหนึ่ง แล้วนำเลขบ้านเลขรถมาเสี่ยงโชคค่ะ ก็ปรากฏว่าได้รางวัลใหญ่ เลขนำโชคได้แก่ เลขเจ็ดแปดเจ็ดเก้า หนึ่งเก้า แปดแปด และแปดเก้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีลางบอกเหตุที่ไม่ใช่ความฝัน อีกหลายอย่างที่บ่งบอกว่าคุณจะได้รับลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชค เช่น การที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านค่ะ โบราณว่าถ้าผึ้งมาทำรังบ้านใครจะได้โชคลาภแก่คนในบ้านนั้น แต่อาจไม่ใช่โชคขนาดใหญ่ เพียงแต่อาจจะถูกหวยหลายงวดติดต่อกัน แต่หากขนาดของรังผึ้งใหญ่มากขึ้นเท่าไร แปลว่าจะได้โชคลาภ ความมั่งคั่งก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม การที่ผึ้งมาทำรังทางทิศใต้ของบ้าน ก็อาจจะบ่งบอกได้ว่า อาจเกิดข่าวร้าย ว่าจะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไปด้วยความชราก็ได้เช่นกันค่ะ เลขนำโชคได้แก่เลขสองเก้า แปดเก้า และสองสองค่ะ งูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้า หากเกิดเหตุการณ์งูเลื้อยตัดหน้า หรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถแบบไม่ทันตั้งตัว นักเสี่ยงโชคมักไปตีเป็นเลขเด็ด เพราะเชื่อว่าจะมีโชคดี คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เลขนำโชคได้แก่เลขแปดและเลขหกค่ะ มีคนนำลอตเตอรี่มายัดเยียดขายให้ คนที่ไม่ใช่นักเสี่ยงโชค แต่อาจจะซื้อเพราะมีคนขายมาชักชวนให้ซื้อ ประมาณว่าเหลือชุดสุดท้าย หรือตื้อให้ช่วยซื้อจนจำเป็นต้องซื้อเพื่อตัดความรำคาญ หรือสงสารคนขายก็เลยหยิบเลขแบบไม่ตั้งใจ บอกเลยว่าส่วนใหญ่มักถูกรางวัลค่ะ อุบัติเหตุก่อนวันหวยออก การเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องต้องเจ็บตัว หรือรถถูกชน คนส่วนใหญ่จะพูดว่าฟาดเคราะห์ไป เรื่องร้ายกลายเป็นดี หลายคนก็มักนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปตีความตามเหตุที่เกิดค่ะ เช่น เอาเลขรถที่ชนเรา หรือเลขรถของเราเอง หรือเลขห้องพักในโรงพยาบาลมาเสี่ยงโชคเสียเลย และหลายครั้งก็มีโอกาสถูกเลขเด็ดเหล่านั้นเสมอค่ะ ไฝแดงขึ้นที่มือ หรือจุดแดงที่นิ้วนาง คนที่มีจุดแดงขึ้นบริเวณฝ่ามือ หรือบริเวณนิ้วนาง โบราณว่าจะมีโชคลาภเกียรติยศ เข้าประกวดการแข่งขันใดๆ เช่น ประกวดนางงาม ก็อาจจะชนะ แต่หากสังเกตก่อนวันหวยออก อาจเป็นลางบอกเหตุว่าจะถูกหวยก็เป็นได้ค่ะ ทำไมถึงบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อมีลางบอกเหตุเหล่านี้จะได้รับโชคก้อนโต ท่านผู้ฟังคะอยากรู้หรือไม่ ทำไมบางคนเกิดมามีทุกอย่าง ชีวิตดี แต่ทำไมบางคนเกิดมาช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่คะ เกิดจากบุญกรรมที่เคยทำมา ตั้งแต่ครั้งในอดีตชาติ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สามารถบอกบุญและกรรมที่ทำในชาติปางก่อนได้ ลองยกมาดูค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา หรือว่ามีทั้งสองข้างก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ชำนาญการในด้านใดด้านหนึ่ง เป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะชอบค้นหาแสวงหา และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษ เรียกว่าเป็นเส้นที่เหลือเชื่อค่ะ ทางพระท่านก็จะเรียกว่าเป็นเส้นผลบุญและเวรกรรม ที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน บางที่บอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่สามารถระลึกชาติด้วยความรู้สึก จึงต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนก็บวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นหมอรวมทั้งหมอดูด้วย และเป็นคนที่มีซิกเซนส์และลางสังหรณ์ที่แม่นยำค่ะ จึงบอกว่าหากคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือได้ฝันเห็น หรือว่ามีลางสังหรณ์เหล่านี้แล้ว จะได้รับทรัพย์ก้อนโต
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ